เอาละครับมื้อนี้เฮาก็จะมาใส่เบ็ดกันนะครับเหยื่อเฮาก็เทียนที่ใส่ก็จะเป็นเหยื่อเขียดอีโมนะครับนี่ครับ เฮาจะมาตามล่าปลาช่อนตัวนี้กันนะครับ เฮาบ่รู้ว่ามื้อนี้จะมาโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันบ่นะครับผม นี่ครับอ๋อ เหยื่อเขียดอีโมเฮานะครับแค่นิ่งเสยนะครับผม เฮาก็ใส่ไปสักพักนึงแล้วนะครับผม ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับเฮานี่ครับเป็นผมเองนะครับ เฮาก็ต้องเอาเหยื่อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อครับปลาตัวนี้เขียดโม่บ่กินนะครับเราต้อง เอาเหยื่อจิ้งหรีดครับมาใส่ ครับบ่รู้ว่าจะได้ผลกันบ่เนาะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆนี่ครับผมเองนะครับผม เอาละครับนี่ครับมาแล้วครับเหยื่อเหยื่อจิ้งหรีดเฮานะครับนี่ครับโชว์หน่อย นี่ครับดึงตาดิ้นล่อใจปลาช่อนแล้วนะครับ เอาว่าไงปลาช่อนนี่ครับยังบ่ถึงใจแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวนี้เป็นยังไงจะเป็นตัวที่เฮาตามล่ากันบ่เนาะครับ อืมอืมเองว่าไงเอ้ย แต่เนี่ยเฮาบ่ดิ้นปลาก็บ่สนใจนะครับบ่ดึงความสนใจ ให้ปลาได้เบิ่งกันครับอืมเจ้าตัวนี้มันใหญ่เหลือเกินเนาะเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ลอยลอยมาอยู่ข้างเหยื่อเฮานะครับปลา เหยื่อเฮาก็นิ่งเฉยนะครับถ้าเป็นกระตุกหน่อยนึงคือว่า ดึงความสนใจให้ปลามาปลาก็สิกินเหยื่อเลยนะครับผม เอาเจ้าว่าไงเนี่ยเอ้ยดีเลยครับดึงความสนใจให้ปลาช่อนเห็น เอาละจังหวะนี้ จังหวะนี้จะเรียบร้อยวะ ตบ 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 ตบเอารุ่นรุ่น ตบ ตบเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเรียบร้อย กินเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้คือเรียบร้อยเลยนะครับ เบ็ดเฮาดิ้นแล้วครับเบ็ดดิ้นแล้วครับนะครับ เบ็ดสายไปสายมาแล้วนะครับผมน้ำดิ้นกระจาย บอกแล้วครับนี่บอกแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
เอา ตัวนี้ว่ารุ่นกันมึงดูเนี่ย โอ้เหยื่อจิ้งหรีดเปลี่ยนเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ โอ้ดึงเบ็ดจมน้ำเลยนะครับผม โอ้ยมันตัวนี้บ่ท่านผู้ชม โอ้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ แม่นตัวนี้บ่ นี่ครับอืม จบเกมแล้วครับผมนี่ ตายเนี่ยใส่เงี้ยเงี้ยจิ้งหรีดนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับผม กล่องเฮา อ๋อนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม สุดยอด